ตัวนี้ไม่ต้องกรอกน้ำนะครับ เป็นปั๊มรุ่นใหม่นะครับ ดูดขึ้นมาเองเลยนะครับ จุดนี้นะฮะก็สายดูดยาวที่ 12 เมตรนะครับ สระลึกมากครับ ตัวนี้ให้ดูสายดูดนะครับ 12 เมตรมาถึงตัวปั๊มนะครับ ก็เป็นโมโน 460 วัตต์ 2 แผงนะครับ พร้อมรถเข็นนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ปากช่องโคราชนะครับ ก็ติดตั้งแล้วก็มีเบรกเกอร์ให้ครับ ปิดเปิดนะฮะ ดูน้ำนะครับ ปลายท่อนะฮะก็ไหล ไหลแรงอยู่นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะฮะ 0879503019 0812052371 ช่างกรนะครับ ตัวนี้สายส่งน้ำลูกค้าซื้อมาเองนะฮะ เราไม่มีแถมนะครับ สายส่งสายดูดเราไม่มีให้นะฮะ อุปกรณ์เรามีปั๊มน้ำนะครับ มีแผงให้ 2 แผง แล้วก็มีรถเข็นนะครับสายลูกค้าซื้อมา 30 เมตรนะฮะเนี่ยสระลึกนะครับเนี่ยครับดูครับ ก็ ทักสอบถามข้อมูลเพิ่มได้ครับ